สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกรอบแล้วนะคะสำหรับรายการประกันภัยเรื่องใกล้ตัวค่ะ หายไปนานเลยนะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจแต่ว่าวันนี้นะคะ กลับมารับหน้าที่แล้วนะคะ และแน่นอนค่ะก็นำสิ่งดีๆ และก็เรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องประกันภัยนะคะ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่บอกว่าติดตามชมนะคะ ในช่วงของโครมเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเราจะมีอะไรมานำเสนอนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปชมกันนะคะ แต่ว่าอยากจะฝากเตือนไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับช่วงเทศกาลแบบนี้เพราะว่าเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นเดือนแห่งเทศกาลเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะ ที่ผ่านมาก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ หรือแม้แต่นะคะ ที่จะถึงนี้เร็วๆนี้นั่นก็คือวันคริสต์มาสนะคะ และก็รวมไปถึงวันปีใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเตือนหลายๆคนนะคะ ที่ใช้รถหรือว่า รถจักรยานยนต์บนท้องถนนนะคะ ก็ยังไงก็ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าช่วงเทศกาลแบบนี้บางทีก็อาจจะมีในเรื่องของการไปปาร์ตี้นะคะ ดื่มเหล้าสังสรรค์ยังไงก็เมาไม่ขับละกันนะคะเอาละค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปรับชมกับสารคดีโครมเปลี่ยนชีวิตกับพี่คริสโตเฟอร์เบญจกุลเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ รถซาเล้ง หรือรถจักรยานดัดแปลง ที่ใช้สำหรับขนขยะหรือรับซื้อของเก่า ที่เราเห็นตามท้องถนน กฎหมายบังคับให้ต้องทำประกันภัย เพื่อคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ
ตามตรอกซอกซอยเรามักจะเห็นรถซาเล้งเหล่านี้ขับขี่ไปมา ทั้งบรรทุกขยะหรือรับซื้อของเก่า และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ขณะที่ชายคนนี้กำลังเดินอยู่ข้างถนน ในซอยที่ตัวเขาและเพื่อนบ้านใช้สัญจรเป็นประจำ รถซาเล้งบรรทุกของเต็มกระบะที่วิ่งด้วยความเร็วอีกฟากหนึ่งของถนนได้เกิดเสียหลักความแรงของรถเหวี่ยงซาเล้งคันนี้พุ่งข้ามไปอีกฝั่งของถนน แม้คนขับจะพยายามควบคุมรถแต่ก็ยากเกินกำลัง รถพุ่งชนชายคนนี้เข้าอย่างจัง หลังเกิดเหตุเขาได้รับบาดเจ็บรุนแรง ขาข้างซ้ายหัก1ท่อนรวมถึงศีรษะก็ได้รับการกระทบกระเทือนจากแรงปะทะ ค่ารักษาพยาบาลที่เป็นผลพวงจากการประสบเหตุนี้ทั้งคนขับซาเล้ง และชายผู้เคราะห์ร้ายนี้จะสามารถใช้สิทธิผู้ประสบภัยจากรถได้หรือไม่ รถซาเล้งคือรถจักรยานยนต์ที่ดัดแปลงมาเพื่อใช้อำนวยความสะดวกต่างๆตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช 2522 มาตรา 4 ซาเล้งถือว่าเป็นรถเช่นเดียวกับรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ที่ต้องจัดให้มีการจดทะเบียนดังนั้นซาเล้งต้องจัดทำพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถด้วยทุกคันเพื่อสิทธิประโยชน์ของผู้ประสบภัยครับ
การประกันภัยตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ความคุ้มครองเฉพาะ 12 ล้านคนหรือ 18 ล้านคน ซึ่งเป็นเจ้าของรถเท่านั้น แต่มีความคุ้มครองกับประชาชนคนไทยทั้ง 64 ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านเจ้าของรถหรือผู้ใช้รถนะครับกรุณานะครับตรวจสอบรถของท่านว่าจะต้องมีการทำประกันภัยภาคบังคับนะครับ ทั้งนี้เพื่อที่จะให้ท่านเองได้รับความคุ้มครองในกรณีที่โชคร้ายเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือในกรณีที่บุคคลภายนอกได้รับการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการใช้รถของเรานะครับอย่าลืมนะครับในเรื่องของการประกันภัยตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ถ้าท่านต้องการจะสอบถามรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อไปที่บริษัทกลางที่หมายเลขโทรศัพท์ 13560 ปลอดภัยคมนาคม เรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามทุกๆคำถามที่เกี่ยวข้องกับพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและในเรื่องของการประกันภัยนะครับเกิดเหตุครั้งใดเรียกใช้บริษัทกลางนะครับ
อุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้รถซาเล้งก็ได้รับการคุ้มครองเช่นเดียวกับผู้ประสบภัยจากรถประเภทอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าสินไหมทดแทนต่างๆเพียงเจ้าของรถทุกคันมีความรับผิดชอบด้วยการทำประกันภัยภาคบังคับตามกฎหมายครับ
รถซาเล้งและรถสามล้อเครื่อง ต้องไปขึ้นทะเบียน และจัดทำพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้อาศัยจากรถทุกคันนะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองและผู้ประสบภัย สวัสดีครับ
เอาละค่ะแล้วก็คงจะเป็นข้อคิดหรือว่าอุทาหรณ์ที่ดีให้กับคุณผู้ชมได้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมแล้วนะคะอยากจะร่วมเสนอความคิดเห็นหรือว่าอยากจะร่วมสนุกกับรายการของเรานะคะก็สามารถส่ง SMS กันเข้ามานะคะได้ที่เบอร์ 4678999 นะคะหรือว่าจะมีข้อติชมข้อเสนอแนะอะไรนะคะก็สามารถโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ 02 ค่ะ 525 4447 นะคะเดี๋ยวยังไงช่วงนี้เราไปพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ